พอเปิดหน้าจอคอมนะครับหรือว่ามือถือนะครับเป็นแบบนี้นะครับดูที่โค้ดตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราจะเปิดนะครับสัญญาหรือว่าจะปิดสัญญาตัวไหนนะครับ ไม่ต้องคีย์ตรงนี้นะครับ ให้คลิกไปที่สัญญาที่เรามีเลยนะครับ ผมจะปิดนะครับ S50M23 นะครับ ผมก็คลิกไปตัวนี้โค้ดก็จะขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้ ผม long เอาไว้นะครับ ตอน long นะครับ เราก็ long open นะครับ เวลาปิด long นะครับ เราก็ต้องไปที่โค้ดนะครับ ไปที่ short close นะครับในแบบนี้ short แล้วก็โค้ดนะครับ สัญญา S50M23 นะครับ ไปที่ 1 สัญญานะครับ ผมมีอยู่ 3 สัญญานะครับ ส่วนราคานะครับ ก่อนที่จะใส่ราคานะครับ เดี๋ยวใส่ราคาตรงนี้นะครับ นี่ราคานะครับ ให้กลับมาดูที่กราฟนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะปิดนะครับ อันนี้เป็นกราฟชั่วโมงดูตรงนี้นะครับ นี่ แนวต้านมันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ นี่มันมีเส้นอยู่เห็นไหมเส้นนี้ผมก็ลากไปนะครับ ก็ประมาณนี้ มัน 930 นะครับ ผมก็จะไปปิดที่ 929 แล้วกันนะครับ กลับมาที่ราคาตรงนี้นะครับ เป็น 929 นะครับ แล้วก็รหัสนี้ผมได้ล็อกไว้แล้วนะครับ รหัส 6 ตัวนะครับ เช็คอีกครั้งนะครับ เป็น short close นะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้าว่า long ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ถ้าหากว่า short ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูสถานะด้วยนะครับว่า close หรือว่า open นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับนี่ short ตรงนี้นะครับ แป้งไปเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูตัวเลขได้นะครับ เพราะมันไม่เยอะนะครับ เห็นไหม929 นะครับ แล้วก็ไปนอนเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ถามว่าทำไมผมถึงปล่อย แล้วก็ไปนอนได้ เพราะว่าผมมองว่า ให้มาดูที่กราฟ day ตรงนี้ ผมมองว่า มันลงมาเยอะนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะขึ้นมันเยอะกว่านะครับ แต่ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ นี่มาถึงโซนนี้นะครับ ผมก็จะเปิด short ไว้1สัญญาเหมือนกันนะครับ ทำไมเปิด short ไว้1สัญญา แล้วก็ long ไว้ด้วยนะครับ เหตุผลมีอยู่ว่า หุ้นมันจะมีการผันผวนนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เฝ้า เพราะมันผันผวนมันก็จะ match เองนะครับ แต่ผมไม่ได้ตั้งลึกแล้วก็ไม่ได้ตั้งสูงจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเปิด เปิดยังไง เดี๋ยวผมก็จะทำการ short ไว้นะครับ short open ผมได้บอกไปแล้วนะครับ แต่เวลาเรามีสัญญา long แบบนี้นะครับ นี่ long เราต้องไปเปิด short ของอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ มี long S50M23 ก็ต้องไปที่ S50U23 นะครับ จะเปิด short นะครับ ไปที่ 1 สัญญานะครับ หนึ่งสัญญาราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 9.30 แล้วกันนะครับตรงนี้ 9.30 ไม่ได้ของผมไม่เสียดายเลยนะครับ 9.3930 นะครับ หลังจากนั้นแล้วดูนะครับว่ามันจะ short ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมตั้ง long ทองไว้ด้วยนะครับ ทองนี่ใช้เงินเยอะนะครับ ผม long ไว้มูลค่าก็ 2 ล้านนะครับ นี่ short เลย อ๋อไม่ได้นะครับ ไม่ได้เงินไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส เดี๋ยวถ้าว่ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปนะครับ เงินผมก็จะกลับมาในพอร์ตเยอะนะครับ หรือถ้าว่าผมจะต้องการ long เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ผมต้องไป cancel ทองก่อนนะครับ สักหนึ่งสัญญาที่ long เอาไว้ มันก็จะสามารถ short ได้เงินกลับมาเยอะนะครับ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ